สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเขมนัส plus one ค่ะ
เขมนัส plus one เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เขมนัส plus one จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวอีกแล้ว
ค่ะเที่ยวกันแต่เช้าเลยค่ะ
นะฮะ หลายสัปดาห์หลายครั้งนะฮะที่เราสองคนพาคุณผู้ชมไปทานอาหารตามร้านบ้างนะครับไปดูสถานที่ท่องเที่ยวบ้างนะฮะสัปดาห์นี้พิเศษจริงๆอยากพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยๆแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะนะฮะ
ใช่ เพราะว่าร้านนี้นะคะ
ครับ
บรรยากาศดี อาหารอร่อย เพลงเพราะ แล้วก็น่าไปเที่ยวมากๆ อยากให้คุณผู้ชมได้ไปนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะไปคุยกับเจ้าของร้านค่ะ และ My Plus One ของเราวันนี้เป็นใครนะคะ ติดตามค่ะ
ใช่ครับ คุณผู้ชมครับได้เห็นแล้วนะครับว่า My Plus One ของเราวันนี้เป็นใครนะครับเป็นหนุ่มรูปงามเป็นสถาปนิกเจ้าของบริษัท TWST จำกัดนะครับในฐานะกรรมการผู้จัดการและอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายที่ทำงานในเรื่องของสถานบันเทิงที่หาตัวจับได้ยากจริงๆเป็นเจ้าของ Happy Fish Bar แห่งนี้ที่เรานั่งอยู่นะครับเราจะได้พูดคุยกันกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ต้อนรับคุณเก่าหรือว่าคุณธนากรเก่าเจริญพงษ์อย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับ
พี่เก่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เก่าเลยนะฮะ
ได้ครับ
คือจะบอกว่าชื่อเล่นกับนามสกุลเนี่ย คล้ายกันมากเลยคือเหมือนกันเลย
อ๋อใช่ครับ
ถูกไหมครับมาจากนามสกุลเหรอครับ
มาจากนามสกุลครับอันนี้เป็นชื่อที่เพื่อนๆเรียกตั้งแต่ตอนเด็ก
พี่เก่าคะถึงแม้ว่าเราสองคนเนี่ยจะเป็นนักข่าวสายการเมืองนะคะ อาจจะดูเข้มๆมากเข้มๆนะคะ แต่เราก็เปรี้ยวแล้วก็เที่ยวเธคได้ <laughs> ก็เลยอยากจะคุยกับพี่เก่าค่ะ เรื่องของการทำธุรกิจแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องของสถานบันเทิงตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ คุยถึงที่มาก่อนเป็นสถาปนิกหนุ่ม เป็นนักเรียนนอก
ๆครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้คือออกแ
ใช่
ครับ
บบเป็นสถานที่บันเทิงอย่างนี้นะคะให้พี่เก่าเล่าให้ฟังหน่อย
คือช่วงประมาณปี 2000นะฮะ
ค่ะ
ช่วงนั้นนี่เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะฮะตัวผมเองเนี่ยผม เป็นสถาปนิก
ค่ะ
แต่ผมก็ practice เป็น interior ด้วยนะฮะ ตอนช่วงนั้นเนี่ยเราได้มีโอกาสได้ทำ คือ bar restaurant เนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีฮ่องกงมาเลอินโดสิงคโปร์นะฮะหลายๆประเทศนะฮะเขาเข้มงวดกว่าเราเยอะ
ค่ะ อืม
นะเขาทำกันแบบprofessional
ทราบมาว่า พอพี่เก่าเริ่มกลับมาจากต่างประเทศที่ออสเตรเลียเสร็จแล้วก็มาเริ่มทำงาน
ครับ ครับ
คือเราจะตัดเรื่องสถาปนิกออกไปแล้วคือผมจะไม่มีมุมนั้นกับ
คุณอยากเที่ยวกลางคืนแล้วใช่ไหม
ผมอยากเที่ยวคืนแล้วนะผมอยากให้คุณผู้ชมที่ชมเราอยู่ต่างประเทศตอนนี้
ค่ะ
ได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานบันเทิงในบ้านเราหลักๆดังๆเนี่ยแน่นอนอยู่สุขุมวิททองหล่อ
อืม
นะฮะ RCA พระราม 9ซึ่งสถานที่ทุกแห่งเหล่านี้ผู้ชายคนนี้ครับ เป็นเจ้าของสถานบันเทิงเหล่านั้น <laughs> ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้ที่เป็น entertainment ในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับ แต่ถ้าในมุมมองของคนรุ่นใหม่อย่างคุณอย่างผมเนี่ยอย่างพี่เก่าเองมองคนละมุมนะ
อืม ค่ะ
ต่างกันนะพี่เก่า
คืออย่างนี้ฮะ ผมมองอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ครับ
ผมมองว่าทุกประเทศเนี่ยสถานที่บันเทิงเนี่ยจะต้องมีอยู่แล้วเพราะถ้าคนเนี่ยเครียด
อืม
นะฮะแล้วก็ พอทำงานเสร็จนะครับเขาก็อยากจะหารางวัลให้กับ
ค่ะ
ตัวเองสำหรับวันวันนั้นที่จบงานนะฮะให้รางวัลกับตัวเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันเป็นที่ที่คนเนี่ยได้มาพบปะนะครับสังสรรค์นะครับไม่ว่าจะหลังเลิกงานหรือคนที่จะมาเจอกัน
ค่ะ
ครับ
หลายๆอาชีพนะฮะเขาก็จะมาเจอกันเป็น
อือหือ
ค่ะ
สถานที่ที่เป็น social interact ที่ดีนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็อีกอย่างเนี่ย ในเรื่องของคนต่างชาติเนี่ย
ครับ
ผมมองไว้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ มีรายได้เนี่ยจาก tourism เนี่ยค่อนข้าง มหาศาลนะฮะจะเรียกว่าเป็น mainstream ของรายได้หลักของประเทศใช่
เส้นเลือดใหญ่
ในเรื่องของ entertainment เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
night life หรืออะไรเนี่ยเราเคยติดอันดับ1ใน10นะครับของประเทศของโลกโทษทีไม่ใช่ของประเทศนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเรา
ค่ะ
ไม่ติดแม้กระทั่ง1ใน20หรือ 1
สาเหตุ
เพราะ
ใน
เกิดจาก
อะไรคะเกิดอะไร
สาเหตุเกิดจาก
50 ก็
ขึ้น
ในเรื่องของ restriction ในเรื่องของเวลา
เวลาเปิด
เปิดปิดเร็วขึ้นนะฮะ
ปิดเร็วขึ้น จำกัดอายุคนเที่ยวหรือเปล่า
จำกัด เรื่องจำกัดเนี่ยผมเห็นด้วยจริงๆแล้วเนี่ยการที่มันมีสถานที่พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราทำทุกอย่างให้มันเป็น professional เนี่ยเรามีการเช็คบัตรนะครับตรวจสอบนะฮะแล้วก็ไม่ให้มียาเสพติดเกิดขึ้น
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับตำรวจเอง ก็ตรวจแอลกอฮอล์
ฮะ
drink driving ทุกคน strict มันก็เป็นสิ่งที่ดูแลได้
ค่ะ การเปิดสถานที่ท่องเที่ยวยามกลางคืนเนี่ยนะคะสถานบันเทิงเนี่ยนะคะมีหัวใจสำคัญคืออะไรบ้างคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเปิดเป็นงานอดิเรกมีงานหลักประจำอยู่แล้วอย่างบางคนก็ทำแบบจริงจังเป็นงานประจำเลย
ครับ ครับ
อืม
งานสถานที่บันเทิงตอน
ครับ
เป็นอาชีพอ่ะ
กลางคืน ควรจะเป็นยังไงดีคะถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จได้
อือฮึ
คือ ทำตรงนี้เนี่ยฮะคือต้องมีความเป็น professional สูงนะฮะแล้วก็แบ่งงานกันทำนะ
ค่ะ
อืม
ครับอย่าง กรุ๊ปที่พวกเราทำกันนี้เนี่ยก็แต่ละคนก็จะทำของแต่ละ part ให้ดีที่สุดนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้าน Marketing นะฮะ PR นะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนของ อาหารเครื่องดื่มนะครับแล้วแม้กระทั่ง
ครับ
Entertainment เนี่ย ก็จะต้องทำให้ดีที่สุดในส่วนของที่ตัวเองดูแล
ฮะพี่เก่าดูส่วนไหนฮะเป็นหลัก
ค่ะ
คือผมจะดูในเรื่องของ overall เป็นหลักนะครับก็คือว่าจะดูในเรื่องของ concept แต่ละอันที่ก็จะมี concept ที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่า ใครชอบยังไงนะฮะ
อืมค่ะ
พี่เก่าว่าเวลาพี่เก่าจะเปิดสถานบันเทิงสักแห่งหนึ่ง
ครับ
เวลาคุยกับทีม
ครับ
หรือกลุ่มทั้งหมดเนี่ยคุยดูอะไรก่อนเป็นหลักคอนเซ็ปต์ที่จะให้หรือว่า age group หรือว่าดูไปที่เรื่องของสถานที่
ผมคิดว่าในเรื่องของ location นะฮะอะไรเรื่องของสถานที่เนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าจะให้คนเนี่ย มาจากฝั่งธนแล้วไปเที่ยวที่
อ่า พระรามเก้า
สุขุมวิททุกวันหรือไม่
ค่ะ
ทองหล่อ
ก็วิ่งไปรังสิตเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านนะฮะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะดูจากคนเป็นหลัก
ครับ
นะครับว่าคอนเซปต์ประเภทนี้เนี่ยมันจะเข้ากับคนพื้นที่ได้ขนาดไหนครับ
ค่ะและล่าสุดที่เราต้องพูดถึงก็คือ Happy Fish ที่เรานั่งอยู่แห่งนี้นะคะอยู่ที่เอเชียทีคแต่เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวและช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยกันถึง
ครับ ครับ
Happy Fish นะคะพักครู่เดียวก่อนค่ะ